โอ้โห บ้านสายรุ้งของคุณหนูอิงโกะนี่สวยจังเลยเนาะ
มาแต่งห้องกัน อยากได้ห้องแบบเพื่อนๆบ้างอ่ะ อิงโกะรู้สึกว่าห้องอิงโกะมันไม่สวยอ่ะ เอ๊ะใกล้จะวันเกิดแล้วขอคุณแม่นั้นแต่งห้องดีกว่า คุณแม่นั้นสัญญาว่า ถ้าถึงวันเกิดแม่จะแต่งห้องให้
เอ๊ะแม่พูดอย่างนั้นเหรอลูก สวยแล้วแม่ยังไม่ค่อยมีตังค์เลยนะสิไม่เป็นไรงั้นโอ้เอาแบบนี้แล้วกันนะลูก แม่จะไปทำการขอบริจาคแล้วกันเนาะ
ได้เลยแม่
เอาล่ะ นี่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถือกล่องมาแบบนี้ แล้วก็แค่ขอให้คนเดินผ่านแล้วก็มาบริจาคแล้วลูกก็ถือป้ายโชว์ไว้นะ
โอเค
เอาล่ะ เรารอได้เลย
มีของมาฝากจ้าอยากบริจาคโอ้ขอบคุณเนาะไม่เป็นไรอิงโกะ
โอ้คุณนายข้างบ้านมาบริจาคของด้วย
เป็นสายรุ้งนะเอาไปเลย
โอ้น่ารักมากเลยเพื่อนบ้าน
อ๋อคุณเจ้าหญิงลาพันเซลก็มา
ฉันเอาของมาให้จ้า
ขอบคุณนะคะ โอ้คู่รักคู่นี้ก็มาด้วย
ที่เอาของมาบริจาคจ้าได้ยินว่าอยากได้ของที่เป็นสายรุ้งใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยนะคู่นี้น่ารักมากเอาล่ะอิงโกะแม่คิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปช็อปเพิ่มเติมเอานะพร้อมหรือยัง
อ๋อไปไหนอะ
เราจะมาร้านนี้เลยลูกมาซื้อพวกของ gift shop น่ารักน่ารักแบบนี้ไงเก็บไว้เลยนะลูกพวกกล้องผมที่เป็นสายรุ้งที่มีสีชมพูฟ้าหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีอะไรก็ตามที่มันจะเป็นคล้ายๆกับสีรุ้งมันจะเข้ากับห้องลูกมากเชื่อแม่สิ
โอ้แม่หนูชอบชุดนี้เปลี่ยนกันกับพี่เขาได้ไหมอะเอาไปดิร้านนี้ของเล่นเยอะมากงั้นหนูขอเหมาหมดเลยนะแม่
เอาเลยลูกจัดไป
เริ่มจากตรงนี้ละกันนี่ตุ๊กตาสุดยอดเลยอะโอ้น่ารักมากแล้วก็มีรถมีพยาบาลอะไรด้วยเนี่ยเก็บเสร็จแล้วตอนนี้หนูได้ของที่ต้องการแล้วนะแม่
เอาล่ะแม่ว่านะเราเองก็ต้องไปทำสีผมด้วยนะแม่คิดว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยเพื่อตัวเราแล้วก็สายรุ้งแม่ชักจะอินกับมันแล้วสิคุณคะขอรองเท้านะ
โอ้ตอนนี้เราก็ได้ของเยอะมากเลยโอ้แม่ก็อินมากเหมือนกันนะเนี่ย
แม่ว่าเราต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะแล้วก็ น่าจะเป็นผมด้วย
หนูเข้าใจแม่หนูชอบจังเลย
เอาล่ะไปกันเลยโอ้โหของเต็มบ้านเลยอะ
เฮ้ยหนูดีใจที่สุดเลย
ได้มาจากโค้ดฟรีเยอะเลยนะเนี่ยดูสิที่โซฟามันเข้ากันกับบ้านเราเหลือเกินนะเอาล่ะลูกเดี๋ยวแม่นี่จะเปลี่ยนสีผมให้แบบนี้เลย
โอ้สวยจังเลยอ่ะหนูชอบมากเลยอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแต่งห้องกันนะแม่ลืมหนูต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะลูกเหมือนเรามาทำกล่องสุ่มเลยอะโอเคแม่จุ่มกล่องนี้แล้วกันเข้ากับลูกจังเลยนะมีที่หูฟังด้วยอ่ะชุดนี้แหละจะเหมาะกับลูกมากเลยเสื้อด้วยโอ้สวยจังใส่กระเป๋าอีกนิดนึงว้าวหรือว่าโบจะเข้ากว่านะดูแล้วแม่ว่านะอันนี้แหละต่อไปนี่ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์แล้วในโค้ดส่งฟรีหนูได้โทรศัพท์แล้ว
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เอาล่ะนี่เก้าอี้สตรีมเมอร์ด้วยเดี๋ยวหนูนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ
หนูจะเป็นกำลังใจให้นะแม่จะจัดตรงนี้ใช่ไหมล่ะเอว่าแต่เราจะทำอะไรอันต่อไปอ่ะให้หนูแต่งตัวให้แม่ดีกว่า
เอ๋เอาอย่างนั้นเหรอ
แม่ต้องใส่แบบนี้นะถึงจะเข้ากับแม่แล้วแม่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเข้าใจไหม
ได้ลูกตัวนี้เหรอ
เข้ากับแม่มากเลยแม่เหมือนพี่สาวหนูเลยอะ
โอ้โหให้ตายเถอะแม่ไม่ชอบแบบนี้เลยแต่ว่ามันก็น่ารักดี
แต่หนูชอบแต่งคู่กับหนูนะแม่นะ
โอ้โอเคลูกโอเคเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งลูกให้บ้านกันเอ้ยแต่งบ้านให้ลูกกันด้วย
ให้แม่ถูกแล้วเฮ้ยมาเดี๋ยวหนูช่วยนะเดี๋ยวหนูขอลองเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่นี่ก็แต่งไปเลยนะแต่งห้องรอ
เอาที่ลูกสาวแม่สบายใจเลย
โอ้ยแว่นนี้น่ารักจัง
ตอนนี้พวกเราก็แต่งห้องอย่างขมักเขม้นแล้วก็ย้ายของย้ายเข้าไปเข้ามาเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะลูกเอ้ยแบบว่าของมันเยอะมากเราจะทำยังไงกันเนี่ย
เฮ้ย แต่งต่อไปสิ
โอ้ตอนนี้เราก็กำลังจะเป็นรูปร่างแล้วนะทุกคน
โอ้แม่หนูเก่งที่สุดเลย
เฮ้ยอย่ามัวแต่ชมแม่สิมาช่วยกันเร็วลูกเร็วเดี๋ยวแม่ว่ามันต้องมีผ้าม่านด้วยนี่ก็เป็นเซ็ตคอมพิวเตอร์แม่ว่านะได้ผ้าม่านแล้วมันไม่มีสีชมพูอ่ะลูกเอาสีฟ้าแล้วกันเนาะ
นะ แม่ คือ โอ้สวยอะได้เลยแม่แล้วแม่เป็นอะไรนั่นอะ
เอ้ยแม่เมาคอม
สวยจังเลยแม่
โอ้ลูกฉันโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปทำเดี๋ยวเปลี่ยนสีอีกก่อนนะนี่ต่อไปเราก็จะไปนี่เลย
เฮ้ยเซตนี้หนูทำเองมันเป็นเซตของเด็กๆเดี๋ยวหนูสร้างเองเลยนี่หนูไม่เหนื่อยเลยนะแม่หนูขยันขันแข็งหนูทำได้เย้
หนู โอ้ลูกแม่เก่งมากเลยอะ
โอ้หนูจะเอาไฟไว้ตรงนี้แล้วก็เอาพรมไว้ตรงนี้นิดนึงดีกว่าว้าวพอได้อยู่นะ
โอ้ยแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเดี๋ยวแม่เนี่ยจะยกโซฟาแล้วก็ที่วางของมาให้นะนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยเหมาะกับลูกมากโอ้คุณหนูอิงโกะ
เดี๋ยว นะ มัน
โอ้
นี้ห้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
แล้วก็ของพวกนี้หนูก็จะจัดการเองนะ
ตามสบายเลยลูกห้องนี้แม่จะทำห้องเผื่อน้องด้วยนะ
หนูจะมีน้องด้วยเหรอ
เอาล่ะเดี๋ยวแม่จะช่วยแล้วกันนะกระต่ายมาอยู่ใกล้อิงโกะแล้วกันนะ
น่ารัก
อ๋อให้มันยืนคู่กันดีกว่า
หนูทำเองเอาฉลามไหมนี่นะ
แม่ว่าเอาไดโนเสาร์ไว้ตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกันเนาะ
อ๋อแล้วแม่เอาฉลามไปไว้ไหนอะ
เดี๋ยวนะนี่เอาน้ำมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเผื่อหนูหิวเข้าใจไหมลูก
อ๋อแบบว่าถ้าเราเล่นเหนื่อยๆใช่ไหมแม่
ใช่แล้วล่ะลูกรักของแม่เดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปหาของมาเพิ่มนะลูกนะว่ามันต้องมี
แล้ว ฮะหนูขอนั่งตรงนี้นะ
นี่เลยลูกสาวของแม่น้องจะออกจากท้องแม่แล้วนะลูกนะเราต้องมีเปลให้น้องแฝดด้วย
นะ โอ้จะมีน้องแฝดด้วยเหรอ
เอาล่ะเปลี่ยนสีโซฟาสักนิดนึง
โอ้สวยมากเลย
เข้ากันสุดๆไปเลยแหละลูกเอ้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะมาวางของพวกนี้เลยนะคะมันคือเซตเด็กนะจ๊ะในอนาคตฉันเนี่ยจะมีลูกอีกคนนะจ๊ะฉันก็เลยแต่งห้องนี้ให้เป็นแบบว่าลูกคนเล็กแล้วก็คนโตของฉันด้วยเอาล่ะของที่ไม่ใช้เนี่ยฉันก็จะเก็บไว้ในนี้ว่าแต่ว่าถ้าใครอยากแต่งตามก็ได้นะทุกคน
คะ เผื่อ เอา โอ้แม่นี่มันอะไรอ่ะ
มันก็คือเปลไงล่ะลูก
โอ้หนูนอนได้ไหมอ่ะ
แม่ว่านะนอนได้แค่น้องก็พอแล้วมั้ง
โอ้แบบนี้นี่เอง
เอาล่ะเราไปเดินดูไหมอิงโกะ
ว้าว ไม่เอาอ่ะหนูจะนั่งอ่ะ
แต่ว่าห้องเสร็จแล้วนะลูกนะเดินดูเดี๋ยวแม่เดินดูก็ได้ดูเหมือนว่าแค่เตียงใช่ไหมเนี่ยที่ยังไม่มีสีชมพูมันเปลี่ยนสีได้แค่สีเขียวแล้วก็สีฟ้ามันก็เลยดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่ก็โอเคอิงโกะก็น่าจะชอบเพราะว่าเขาอ่ะชอบตุ๊กตาอยู่แล้วเอาล่ะอิงโกะแม่ว่ามันเสร็จทุกอย่างแล้วนะหนูอยากได้อะไรอีกไหมลูก
เอ้ย คงไม่แล้วแหละ
มีใครมา
โอ้ห้องของอิงโกะสวยจังเลยนะ
เอ๊ะมันแน่นอนอยู่แล้วป้านิซี่
โอ้เดี๋ยวโทรบอกลูกสาวป้าด้วยนะใช่อิงโกะโทรบอกอิงฟ้าด้วยนะว่าให้มาเล่นบ้านเราได้
ใช่ โอ้ โอเคเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่เนี่ยจะออกไปกินข้าวกับป้านิซี่นะ หนูอยู่บ้านแล้วกันนะ
นะ หนูจะอยู่ทั้งวันเลยคุณป้านิสซี่แล้วก็คุณแม่บอกว่าให้โทรหาอิงฟ้างั้นเหรอฮัลโหลอิงฟ้า มาเล่นบ้านเราสิบ้านเราสวยนะตอนนี้บ้านเรากลายเป็นสายรุ้งไปแล้วมาเลยนะ
รีบ ว้าว
บ้านของอิงโกะสวยจังเลยอะมานอนด้วยได้ไหมอะขอบใจนะ
ขอ
อิงโกะก็ไปรับบริจาคมาส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวอิงโกะเนี่ยจะแบ่งให้ด้วย การแบ่งปันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เพื่อนทำกันว่าแต่ว่าอิงฟ้าจะว่าอะไรไหมถ้าทำสีผมให้ทำอะไรนะอ๋อได้โอ้เสร็จแล้ว เอ๊ะหรือว่าเอาสีใกล้ๆกันดีโอ้สวยก็อิงโกะอีกอ่ะเราสวยเท่ากันไม่ได้เหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวอิงโกะแบ่งตุ๊กตาแล้วกันนะขอบคุณมากเลยนะไม่เป็นไรเลยอิงฟ้า
โอ้ อะ
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ เย้
เดี๋ยวเย็นวันศุกร์เลิกเรียนแล้ว อิงฟ้าจะขอแม่มานอนด้วยนะ
อิงฟ้าชอบที่นี่มากเลยอะนะนะนะอิงโกะนะได้เสมอเลยเพราะว่าบ้านเราติดกัน อิงฟ้า อิงโกะคิดว่าหูฟังตัวนี้เข้ากับอิงฟ้าที่สุดเลยโอ้อย่าเพิ่งพูดอะไรไปโอ้อะไรเนี่ยอร่อยจังโหมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยอะ
นี่
อิงโกะจะให้ชานมด้วย
อ๋ออร่อยมาก
แล้วมาทำการบ้านด้วยกันนะ วันนี้อิงโกะและอิงฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บาย
Candy Pinky.